Lenovo ในรุ่น Yoga Slim เซเว่น ไอ
เครื่องนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel ด้วยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมดีไซน์แบบพิเศษ texture ของเขาบนฝาหลังเนี่ยเป็นแบบผ้าพรีเมียมแล้วก็สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ NotebookSPEC ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่สัญญากันเอาไว้นะคะว่าถ้ามาเจอกับแอมเนี่ยแอมจะต้องนำ notebook นะคะ รุ่นที่น่าสนใจแล้วก็เป็นรุ่นบางเบาเหมาะกับการใช้งานนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนแน่นอน ซึ่งวันนี้แอมก็พกมาด้วยนะคะ นั่นก็คือ
Lenovo Yoga Slim เซเว่น ไอ
ซึ่งเครื่องนี้แค่พลิกฝาหลังขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่ไม่เหมือนกับ notebook รุ่นไหนๆเลยนะคะ แน่นอนว่าตัวนี้มาพร้อมกับฝาหลังที่มีความพิเศษมากๆ ฉะนั้นแอมขอเริ่มที่ในส่วนของการดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ฝาหลังอย่างที่เพื่อนๆทุกคนเห็นพร้อมๆกับแอมนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฝาหลังที่มีการบุผ้านะคะ ซึ่งมันทำให้ตัวเครื่องของเขาเนี่ยดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเอง สีสันของตัวผ้าเนี่ยก็ดูสวยแล้วก็วัสดุที่เขาใช้ค่อนข้างดีนะคะ เวลาเราจับถือใช้งานถือไปใช้ข้างนอกแบบนี้นะคะ ถือแบบนี้ก็จะให้ feeling ที่แบบเฮ้ยมันดูพรีเมียมดูเท่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะคะ นอกจากการบุผ้าก็จะมีโลโก้นะคะของทาง Lenovo Yoga อยู่ด้านบนตัวเครื่องตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ของ Lenovo อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าในรุ่นที่เป็นรุ่นที่ไม่ได้บุผ้านะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะมีโลโก้ของตัว Slim เซเว่น อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้บุผ้าไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะครอบคลุมบริเวณตรงนี้ไปด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอของตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ สิบสี่ นิ้วเป็นขนาดหน้าจอที่กำลังพอดีต่อการใช้งานมากๆ รวมทั้งในเรื่องของการพกพาด้วย เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ แต่ว่ามันเป็นขนาดที่พอดีกับสายตาของเราทำให้สายตาของเราเนี่ยไม่เสียขณะที่ใช้งานนะคะ คือไม่ต้องคอยเพ่ง เพราะว่าตัวหนังสือหรือว่าสิ่งที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยมันเล็กจนเกินไปนั่นเอง ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดพอดีพอดี แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full เอช ดี นะคะ หน้าจอของเขาจะใช้หน้าจอเป็นแบบกระจก glossy จะมีความใสๆนะคะ ดูสวยแล้วก็ใช้งานง่าย รองรับการทัชสกรีนบริเวณหน้าจอด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอที่แอมบอกว่ามาพร้อมกับสีสันที่ค่อนข้างสวยมากๆใช่ไหมคะ ตัวนี้เขารองรับนะคะ การแสดงสีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะคะ รวมทั้งในเรื่องของการเอาไปเสพพวกคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขารองรับ Dolby Vision ด้วย Dolby Vision ตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของหน้าจอที่เราจะเห็นในพวกทีวีที่เราดูกันที่จอเขาสวยๆนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ถูกมาใส่ในตัว Lenovo YOGA Slim เซเว่น ด้วยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยไปเสพคอนเทนต์ต่างๆ ด้วยหน้าจอของ Notebook ตัวนี้เนี่ยก็จะได้รับความเต็มอิ่ม อิ่มเอมใจนะคะ เต็มตาเต็มจอ เพราะว่าสีหนึ่งเลยคือมันจะสดใส แสดงสีสันเที่ยงตรง แล้วก็ให้สีที่มีความสดฉูดฉาดจอดูสวยมากกว่าจอ Notebook ปกตินั่นเอง รุ่นนี้นะคะ นอกจากหน้าจอที่สวยอย่างที่แอมบอกไปแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดถ้าเราจะดูโซเชียลมีเดียให้มันฟินมากขึ้น ลำโพงจะต้องดีด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียงนะคะ Dolby Atmos นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการแสดงเสียงต่างๆเนี่ยจะให้เสียงที่มีคุณภาพค่อนข้างดี แล้วสิ่งที่แอมชอบที่สุดคือการให้ลำโพงมา สอง ตัวนะคะ ฉะนั้นการแสดงเสียงต่างๆเนี่ยมันจะ surround มากขึ้น ถ้าเพื่อนๆเอาไปดูอย่างเช่นคอนเทนต์บน YouTube ใช่ไหมคะ นอนดูซีรีส์ต่างๆบน Netflix นะคะ หรือว่าเอาไปดูวิดีโอต่างๆเนี่ยแอมรับรองเลยว่าฟินเต็มอรรถรสแน่นอน เพราะว่าจอสวยอย่างที่บอก แล้วก็ลำโพงเนี่ยก็คือคุณภาพเสียงดี แล้วก็มีลำโพงที่แบบให้เสียงที่ค่อนข้างดัง แล้วก็ surround รอบๆตัวเรานั่นเอง ฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพและเสียงจากตัว Notebook เครื่องนี้กันเลยค่ะ
말해봐 다 어서 다 'Cause I'm not shy. Not shy, not me. 난 다 보니까 Not shy, not shy.
ทีนี้มาดูกันที่ส่วนของตัวกล้องกันบ้างนะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็มีความพิเศษเช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยเราก็ใช้งานร่วมกับ Windows Hello ได้ ตัวนี้เขาจะมีตัวกล้อง ไอ อาร์ นะคะที่ทำงานร่วมกับ Windows Hello ช่วยให้การปลดล็อกใบหน้าของเราเนี่ยมันทำได้รวดเร็ว แล้วก็มีความเที่ยงตรงมากขึ้นนะคะ ส่วนอื่นๆของตัวนี้นะคะแอมขอไปต่อเลยนะคะที่พอร์ตการใช้งานของตัวเครื่องนั่นเองนะคะอ่ะที่พอร์ตการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี Type C แบบ สามจุดสอง นะคะ แล้วก็มีพอร์ตที่เอาไว้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ มีพอร์ตที่เป็น Thunderbolt นะคะ ซึ่งข้อดีตัวนี้เนี่ยเป็นข้อดีที่ค่อนข้างพิเศษมากๆสำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็คือให้พอร์ต Thunderbolt มาด้วย ฉะนั้น สอง พอร์ตของ ยู เอส บี Type C ที่ให้มาทั้งคู่นี้จะรองรับการชาร์จไฟทั้งคู่นะคะ แล้วก็พอร์ต Thunderbolt เนี่ยเป็นพอร์ตที่มีประโยชน์มากๆ แล้วให้ติดตัวเครื่องนี้มาด้วยนะคะ ความพิเศษของมันก็คือนอกจากที่เพื่อนๆจะชาร์จไฟได้แล้ว ส่งถ่ายข้อมูลต่างๆได้รวดเร็วมากกว่าหลายเท่าแล้วนะคะ ต่อจอแยกได้แล้วด้วย พอร์ตนี้ยังทำให้เรานะคะสามารถต่อการ์ดจอแยกได้อีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะพลิกมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีปุ่ม power อยู่ที่ด้านข้างตัวเครื่อง ไม่ได้อยู่บนบริเวณคีย์บอร์ดเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็จะมีพอร์ตใช้งานที่เป็น ยู เอส บี Type A นะคะ มาให้ สอง พอร์ตด้วยกัน รวมทั้งมีช่องใส่ micro เอส ดี card ด้วยนะคะ ฉะนั้นโดยรวมของเครื่องนี้เนี่ยแอมมองว่าครบมากๆต่อการใช้งาน ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปต่อพอร์ตต่างๆนะคะ พอร์ต Type A ก็มี Type C ก็มีต่อจอแยกก็ได้ ต่อการ์ดจอที่เป็นการ์ดจอ external แยกก็ได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเชื่อมต่อต่างๆ แอมมองว่าครบมากๆสำหรับเครื่องนี้นั่นเองสำหรับสีนะคะ สีของเครื่องนี้จะเรียกว่าสี Slate Grey นะคะ ก็คือสีของตัวเครื่องจะมาพร้อมกับสีเทาแบบนี้นะคะ เหมือนกับตัวฝาหลังของเขาเลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยรับกับตัวฝาหลังได้ดีมากนะคะทำให้ผ้าเนี่ยมันดูพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ดูพรีเมียมไม่แพ้กันเลยค่ะในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นโยคะแล้วนะคะ จะต้องปรับได้หลากหลาย เหมือนกับคนกำลังเล่นโยคะอยู่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ปรับใช้งานได้หลากหลายมุมมองเช่นเดียวกัน สามารถปรับได้กว้างสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าใครจะใช้ notebook หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ใช่ไหม เพราะปกติเราก็จะใช้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมคะ แอมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้แบบนี้นะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้แบบนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเอาไปต่อพวกจอแยก พวกคีย์บอร์ดแยกนะคะ แล้วเราไม่มี stand ตัวที่ยกเครื่องขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยอาจจะกังวลในเรื่องของการระบายความร้อนที่จะต้องตั้งไว้บนโต๊ะเป็นเวลานานใช่ไหม การตั้ง notebook แบบนี้แล้วต่อจอแยก ต่อคีย์บอร์ดแยกก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะคะ และรุ่นนี้นะคะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถกางได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเอง คีย์บอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการเลือก notebook มาใช้งานในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราพิมพ์งานเยอะๆเนี่ยแล้วตำแหน่งคีย์บอร์ดมันไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราพิมพ์งานไม่ถนัดพิมพ์งานผิดพลาดนะคะ ตัวนี้ feeling ของการใช้งานคีย์บอร์ดใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวของแอมนะคะ แอมรู้สึกว่าคีย์บอร์ดของเขาไม่แบนมากจนเกินไป เวลาใช้งานใช้งานสะดวกมาก แล้วตำแหน่งของคีย์บอร์ดแต่ละตัวเนี่ยมันมีระยะห่างกันที่กำลังดีนะคะทำให้เวลาพิมพ์งาน หรือว่าพิมพ์เร็วๆเนี่ยมันไม่ผิดผิดพลาดง่ายๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เขามีไฟ backlight ของคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ จริงๆมันเลือกได้ สอง ระดับนะ แต่มันปรับได้ทั้งหมด สาม ฟังก์ชัน ก็คือจะปิดไปเลยก็ได้ จะเลือกไฟระดับธรรมดา แล้วก็ไฟที่สว่างมากขึ้นก็สามารถเลือกได้นะคะ อย่างเช่นใช้ในที่ที่แสงเยอะแบบนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าที่แสงน้อยลงก็เปิดเพื่อให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองปิดตัวเครื่องนะคะ มาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะคะ น้ำหนักของตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง ยกเครื่องให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเลยนะคะ notebook ที่น่าจะพกพาได้สะดวกน้ำหนักไม่ควรเกิน หนึ่งจุดแปด กิโลนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของแอมนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่หนักกว่ารุ่นอื่นๆนะคะอยู่เล็กน้อยเท่านั้น น้ำหนักของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งแอมมองว่ายังไม่เกิน average ที่แอมตั้งไว้นะคะ แอมมองว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังดี ถือไปใช้งานข้างนอกโอเคไม่หนักมากนะคะ ถืออยู่แบบนี้ก็โอเค จะเอาใส่เคสใส่กระเป๋านะคะ พกไปใช้งานข้างนอกหรือว่าใช้งานในบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกมากๆสำหรับสเปคของเครื่องนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ Intel Generation สิบ นะคะ ซี พี ยู ของเขาจะใช้เป็น Intel Core ไอ ห้า ในรหัสนะคะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า จี วัน นะคะ แล้วก็แรมของเครื่องนี้ให้มาอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะคะ ส่วน เอส เอส ดี เนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ด้วยความที่ใส่ เอส เอส ดี มาให้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเปิดปิดตัวเครื่องเนี่ยทำได้แบบรวดเร็วมากๆนะคะ รวมทั้งให้แรมมาถึง สิบหก กิกะไบต์ติดตัวเครื่องมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้งาน ยกตัวอย่างอย่างเช่นเอาไปใช้งานพวกโซเชียลมีเดียต่างๆ ใช่ไหมคะ เปิด Facebook เปิด Twitter ดูฟีดข่าวต่างๆ รวมไปทั้งในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix นะคะ เครื่องนี้ทำได้สบายมากๆ แล้วก็ในเรื่องของการเปิดเบราว์เซอร์ค้างไว้เยอะๆ ในกรณีที่เราทำงานเนี่ยก็คือลื่นไหลไม่มีปัญหาเครื่องค้างเปิดเยอะมากเนี่ยเครื่องก็ยังไม่ค้างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปอื่นๆนะคะ เอามาทำอย่างเช่นพวก Photoshop Adobe Illustrator นะคะ ก็สามารถใช้งานในเครื่องนี้ได้ค่อนข้างดีมาก ก็คือหนึ่งเลยสเปคของเขาเนี่ยลื่นไหลในเรื่องของการเอามาแต่งภาพทำนู่นทำนี่อยู่แล้วนะคะ แล้วอย่างที่สองเนี่ยก็คืออย่างที่แอมบอกไปว่าตัวนี้มาพร้อมกับจอที่สวย จอเป็นจอ glossy มีสีสันที่ฉูดฉาด แล้วก็มีสีที่เที่ยงตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเอาภาพมาทำต่อในจอของ Notebook เครื่องนี้ แล้วก็ performance ของเครื่องนี้เนี่ยก็คือทำได้สบายมากๆค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับการ์ดจอแยกนะคะ เป็น NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะคะ ฉะนั้นในเรื่องเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ประมาณนึง แต่ส่วนที่อยากจะเน้นสำหรับเครื่องนี้นะคะ ว่าเน้นไปเหมาะกับใครมากกว่านะคะ แอมมองว่าเน้นกับคนนะคะที่ต้องการจะใช้งานพวกตัวเครื่องเพื่อเอามาทำงาน เอามาใช้งานพวกออฟฟิศนะคะ หรือว่าเอามาดูหนังฟังเพลงรวมถึงการทำรูปด้วยโปรแกรม Photoshop หรือว่า Illustrator มากกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขานะคะก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมี Windows สิบ Home ติดตัวเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องไปจ่ายเงินนะคะ เพื่อมาลงเพิ่มอีกครั้ง คือตัวนี้เปิดเครื่องปุ๊บ พร้อมการใช้งานได้ทันทีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าเน้นสำหรับสายทำงานสาวออฟฟิศต่างๆ แน่นอนว่าก็จะต้องมีตัว Microsoft Office ติดตัวเครื่องมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมี Microsoft Office Home and Student นะคะ เป็นตัว สองพันสิบเก้า ติดตัวเครื่องมาให้นะคะ รองรับการใช้งาน Word PowerPoint Excel เปิดเครื่องมาใช้งานได้ทันทีนะคะ สามารถเปิดโปรแกรมใช้งานได้เลย แล้วก็ได้รับอัปเดตเรื่อยๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปจ่ายรายเดือนทุกๆเดือนนั่นเอง สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะของ Lenovo ในรุ่นนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่แบบ สี่ เซลล์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จแบตนะคะ ตัวอะแดปเตอร์ของเขาที่ให้มาจะเป็นอะแดปเตอร์แบบ หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งมีขนาดที่ไม่ใหญ่นะคะ จริงๆ ขนาดค่อนข้างเล็กเลยทีเดียว พกพาไปไหนสะดวกนะคะ ส่วนตัวของแอมแอมมองว่าอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์เดิมทีก็เป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตได้ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะคะ ก็คือชาร์จแบตได้แบบรวดเร็วมากๆนะคะ แต่ว่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะ นอกจากการชาร์จปกติด้วยการใช้อะแดปเตอร์แบบ หกสิบห้า วัตต์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Rapid Charge นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ของ Lenovo ในเครื่องนี้ได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มากกว่าแบบโหมดปกติทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเข้าไปทำการ ตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งในตัว Lenovo Notebook ตัวนี้นะคะ เขาจะมีเป็น Lenovo Vantage นะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไป setting ในเรื่องของแบตเตอรี่ได้ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ส่วนของแบตเตอรี่ setting นะคะ จากนั้นเลือกเปิดนะคะ Rapid Charge นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราชาร์จแบตได้รวดเร็วกว่าการชาร์จแบบปกตินะคะ แต่ว่าจะเป็นการชาร์จในโหมด Standby เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆตื่นมาแล้วอุ๊ยลืมชาร์จแบต Notebook ไว้เมื่อคืน หรือว่าแบตเตอรี่ของเราใกล้จะหมดในตอนเช้า เข้าไปอาบน้ำสระผมในระหว่างที่กำลังจะไปอาบน้ำเนี่ยก็เสียบชาร์จแบตไว้หน่อยแล้วก็ปิดหน้าจอไว้รับรองว่าออกมาแล้วนะคะ เอา Notebook ของเราเนี่ยไปทำงานต่อได้อีกยาวนานเลยค่ะสำหรับ Lenovo รุ่นนี้นะคะ รุ่นที่เป็น ซี พี ยู จากทาง Intel แบบนี้นะคะ ราคาเปิดตัวของเขานะคะ ก็จะเปิดตัวออกมาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากอ่านผลการทดสอบตัว ซี พี ยู ต่างๆ แบบละเอียดสำหรับตัว Notebook ในเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ notebookspec ดอท คอม นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแอมในช่องนี้ รับรองว่าจะกลับมาให้เห็นหน้ากันบ่อยๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ